เพราะเธอคือคนแรกที่ฉันมีความรักและยังปักใจ ไม่คิดมีคนอื่น คนแรกที่ฉันไม่อาจลืม
และเพียงคนเดียวเพียงเธอเท่านั้น ฉันร้องเสริมต่อจากที่ได้ยินหม่อนหึมหำขณะที่หม่อนเพื่อนสาวรูมเมทคนสนิทของฉันเดินถือโทรศัพท์ที่เปิดเพลงคนแรกออกมาจากห้องน้ำ ก็หม่อนเล่นเปิดเพลงนี้ทุกวันฉันแม้จะไม่เคยเปิดฟังเองก็ต้องร้องได้บ้างเป็นธรรมดา นี่แก แอบชอบใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยบอกฉันมาเลยนะ ฉันแซวเพื่อนสาวของฉัน บ้าแกจะบ้าเหรอ ฉันจะไปแอบชอบใครได้เล่า มันตอบอย่างเขินๆ จะไปรู้ได้ไง รู้จักกันมา10 กว่าปีฉันก็ไม่เคยเห็นแกมีใครหรือแอบชอบใครเลยนี่หว่า ฉันพูดต่อ แหมทำอย่างกับแกเคยงั้นแหละไอ้นี่ทำมาเป็นว่าฉัน มันตอบพร้อมกับเดินเอาผ้าเช็ดตัวมาคลุมหัวฉันไว้ ฉันชื่อแพรฉันกับหม่อนเรารู้จักกันมา15 ปีเห็นจะได้ตั้งแต่สมัยขึ้นป.1 เราเรียนที่เดียวกันเล่นด้วยกันนั่งโต๊ะข้างๆกันเราตัวติดกันมาก และฉันก็ติดหม่อนมากด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ฉันกับหม่อนเรามีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องไม่เคยมีความลับต่อกันไม่มีเลยสักเรื่อง ตอนนี้เราอายุ 22 ปีและกำลังจะขึ้นปี 4 ปีสุดท้ายของรั้วมหาลัยฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรยังไงที่ไหน แต่ฉันก็คงตามติดหม่อนไปนั่นแหละ หม่อนอยู่ไหนแพรก็จะอยู่ที่นั่น ฉันกับหม่อนเราทั้งสองคนไม่เคยมีแฟนมาก่อน ก็มีคนเข้ามาจีบอยู่บ้างทั้งฉันและหม่อนแต่ก็เข้ามาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนจนคนเริ่มคิดว่าฉันกับหม่อนเป็นแฟนกันแล้ว <laughs> เพราะงี้ล่ะมั้ง ถึงไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาจีบ ฉันน่ะนะอยากจะบอกทุกคนว่าฉันโสดค่ะจีบได้ไม่เคยมีแฟนโว้ย ปาดน้ำตา ดื้อดึงชาคริตตอบกลับเรื่องราวของคุณ สวัสดีครับ ดื้อดึง นานนท์ตอบกลับเรื่องราวของคุณ สวัสดีครับ ฉันกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของทั้งสองหนุ่มที่ทักมาเป็นอันดับแรก ชาคริตแหม เล่นคำซะด้วย หนุ่มหล่อดีกรีเดือนสถาปัตย์ซะด้วยไม่ธรรมดาแฮะเราเนี่ย อีกคนนานนท์ชื่อน่ารักจัง หนุ่มวิศวการบิน โอ้โหโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยแม่ แพร ค่ะ ฉันตอบกลับทั้งสองหนุ่ม ชาคริต ชาคริตนะครับอยู่สถาปัตย์มอเดียวกันกับคุณแพรยินดีที่ได้รู้จักนะครับ นานนท์ นานนท์นะครับเรียกเนินเฉยๆก็ได้เรียนวิศวการบินที่เดียวกันกับแพรมอนยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แก ฉันว่ามีคนจะมาจีบฉันว่า ฉันหันไปปรึกษาเพื่อนสนิทของฉัน ใครวะ หม่อนถามพร้อมกับกระโดดขึ้นเตียงมานั่งข้างๆฉัน นี่ชาคริตถาปัดส่วนนี่นานนท์วิศวะการบินว่า ฉันตอบเขินๆพร้อมกับเปิดรูปของคนที่ทักมาให้เพื่อนดูหน้าค่าตา เย็ดเอาดิโปรไฟล์ดีทั้งคู่เลยนะเว้ย หม่อนแซว จะดีหรอวะฉันเขินน่ะ ฉันตอบตัวบิด ก็ลองลองคุยดู หม่อนตอบก่อนจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ฉันตัดสินใจลองคุยกับชาคริตและนานนท์ดูก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะปิดกั้นตัวเองนี่จริงไหม ถ้ามันใช่ก็แค่คุยต่อแต่ถ้าไม่ฉันก็ไม่อยากจะรั้งเขาทั้งสองคนไว้ นี่ฉันไม่ได้คุยเผื่อเลือกนะ แต่ฉันแค่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ถ้าเป็นเธอ เธอก็คงทำเหมือนกันละนา ชาคริต แพรชอบกินซูชิไหมเราไปเจอร้านหนึ่งมาอร่อยมากเลยนะ ไว้เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะ แพร ค่ะ ชาคริต แพรสะดวกวันไหนอ่ะวันนี้เลยไหมเดี๋ยวเราไปรับ แพร เราไม่อยากทิ้งหม่อนไว้คนเดียวว่ะ ชาคริต เอาเหรอเราอยากไปกับแพรสองคนน่ะ งั้นวันหลังก็ได้ครับ แพร ค่ะขอโทษด้วยนะ นานนท์ แพรทำอะไรอยู่อ่ะว่างคุยเปล่า แพรก็คุยได้นะ นานนท์ ตอนแรกเรานึกว่าแพรมีแฟนแล้วซะอีก แพรบ้าเหรอ เราเนี่ยนะ เราก็มีแต่ไอ้หม่อนนี่แหละ นานนท์ วันเสาร์นี้เราจะไปดูต้นไม้อะแพรไปด้วยกันนะ แพร เราไม่อยากทิ้งหม่อนไว้คนเดียวว่ะ นานนท์ ชวนมุกไปด้วยก็ได้ไปกันหลายคนสนุกดี แพร จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราขอถามหม่อนก่อนนะ ฉันคุยกับชาคริตและนานนท์ได้สักพักก่อนจะตัดสินใจสานสัมพันธ์ต่อกับนานนท์ แต่ฉันก็ยังรู้สึกกับเขาแค่เพื่อนไม่เคยคิดอะไรเกินเลยไม่ต่างจากที่รู้สึกกับชาคริตแต่ชาคริตรุกฉันหนักไปหน่อยฉันคิดว่าตัวเองคงจะรับมือกับเขาไม่ไหว และอีกอย่างเขาก็ชอบชวนให้ฉันไปไหนมาไหนกับเขาอยู่เรื่อย พอฉันขอพาหม่อนไปด้วยเขาก็ไม่ยอมฉันเลยขอลดความสัมพันธ์กับเขาไปแต่โดยดี ฉันกับนานนท์ดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีเขาเป็นคนคุยสนุกแถมยังคอย take care ทั้งฉันและหม่อนเสมอมาฉันชอบนะ เพราะมันดู love me love my dog ดีอะ จะเสียก็แต่ท่าทีของหม่อนที่ดูแปลกไปทุกครั้งที่เราต้องเจอกัน3คน ต่างจากช่วงแรกๆต่างจากคนก่อนๆที่หม่อนดูจะไม่อะไร แต่กลับนานนท์หม่อนดูเหมือนไม่ชอบหน้าเขาเอามากๆเขาทำอะไรก็ดูขัดไปหมด หรือว่า หม่อนจะแอบชอบนานนท์ หม่อนแกโอเคป่ะวะ เรื่องอะไรวะ ก็เรื่องที่ฉันคุยกับนานนท์ไง ฉันถามไปตามตรง เปล่านะทำไมวะ หม่อนถามกลับ ก็แกดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจเขา แก เป็นเพื่อนรักฉันนะ มีอะไรเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องไม่ใช่หรอ ฉันถามพลางขยับตัวเข้าไปนั่งใกล้ๆหม่อนและจับมือของเธอไว้ ฉันบอกว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรไงแกนี่แกไม่เชื่อคำพูดของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ หม่อนถามกลับทำเอาฉันไปต่อไม่ถูกเลย เปล่าเว้ยแก ฉันก็แค่คิดว่าไม่พอใจนานนท์ตรงไหนหรือเปล่าฉันไม่เคยเห็นแกเป็นแบบนี้กับใครไง ฉันตอบเกรงๆฉันโอเคถ้าแกโอเคกับนานนท์ฉันก็ไม่ว่าอะไร แกไม่ได้ชอบนานนท์ใช่ปะ ฉันตัดสินใจถามไปอย่างที่ใจคิด ชอบ นานนท์แกจะบ้าเหรอฉันเนี่ยนะจะไปชอบผู้ชาย คนนั้นน่ะ ไม่มีทาง หม่อนพูดกระตุกไปเล็กน้อยแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไร ถ้าแกพูดแบบนั้นฉันก็สบายใจ นี่แก ถ้าแกมีอะไรแกต้องรีบบอกฉันเลยนะเว้ยแกรู้ใช่ไหม ฉันโผล่เข้าไปกอดหม่อนจากด้านข้าง ฉันรู้แล้วนะ หม่อนตอบเสียงนิ่ง ผ่านไป3 เดือนฉันกับนานนท์คุยกันได้3 เดือนแล้วแต่เรายังไม่เลื่อนสถานะ ฉันรู้สึกสบายใจกับนานนท์ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ฉันสามารถปรึกษาเขาได้เกือบทุกเรื่องคุยกับเขาแล้วฉันรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้สิ แก นานนท์ขอฉันเป็นแฟนว่ะ ฉันตะโกนถามหม่อนเพื่อนสนิทเพื่อขอคำปรึกษา เฮ้ เสียงจานแตก เฮ้ยแกเป็นอะไรป่ะ ฉันรีบวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปดูหม่อนที่ห้องครัว ไม่เป็นไรแล้วแกว่าไงอะ หม่อนถามฉันเสียงนิ่ง ฉันก็ไม่รู้ว่าแกช่วยฉันตัดสินใจหน่อยดิ ฉันถามหม่อนเสียงใส ในขณะที่หม่อนกำลังก้มลงเก็บเศษจานที่ตกแตกเต็มพื้น ชีวิตแก แกก็ตัดสินใจเองดิ หม่อนตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆก่อนจะเดินหนีออกไปจากห้องทิ้งให้ฉันได้แต่ยืนงงอยู่คนเดียว ฉันนั่งรอหม่อนอยู่ในห้องประมาณ2 ชั่วโมงได้หม่อนก็กลับมาพร้อมกับใบหน้านิ่งเฉย แกไปไหนมาวะ ฉันเริ่มทักก่อนด้วยความเคอะเขิน ไปเดินเล่น หม่อนตอบด้วยท่าทางแปลกๆแกมีอะไรแกก็คุยกับฉันตรงๆดิวะ ฉันดึงมือหม่อนไว้เพราะกลัวว่าหม่อนจะหนีไปอีก ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับแก หม่อนตอบเสียงแข็ง โกหก แกโกหก ฉันกับแกรู้จักกันมา10 กว่าปีแกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ฉันยืนกราน แกอย่ามาพูดเหมือนรู้จักฉันดีหน่อยเลยเอาเข้าจริงๆแกอาจไม่รู้อะไรเลยก็ได้เว้ย หม่อนตัดพ้อแล้วมีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีกล่ะแกก็บอกมาดิวะ ก็ฉันรักแกไง หม่อนตอบ ฉันได้แต่นิ่งไม่ทันได้ตอบอะไรออกไปเพราะมัวแต่ตกใจอยู่กับคำตอบของหม่อนเพื่อนสนิท ฉันรักแกไอ้แพร รักอย่างที่คนคนหนึ่งจะรักใครสักคนได้รักแกมานานฉันถึงได้ไม่เคยมีใครไง ใบหม่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลอน ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฉันก้มหน้าถามเสียงนิ่ง ตั้งแต่เมื่อไหร่มันไม่สำคัญป่ะ ฉันแค่ไม่อยากเสียแกไปฉันรู้ว่าถ้าฉันพูดมันออกไปแล้วอะไรอะไรมันจะไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปฉันรู้เว้ย หม่อนร้องไห้ ฉันถามแกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่แกเริ่มรู้ตัวว่าแกคิดกับฉันมากกว่าเพื่อน ฉันยืนยันจะเอาคำตอบมาให้ได้ม.5 ตั้งแต่ตอนม.5 วันเข้าค่ายที่ต่างจังหวัด หม่อนให้คำตอบ ฉันโผล่กอดหม่อนไว้แน่นพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลอาบทั้งสองแก้ม หม่อนกอดตอบฉันและร้องไห้ไม่ต่างกันและเอาแต่พูดขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมแกเพิ่งมาบอกเอาป่านนี้วะ ฉันอึดอัดมากแกรู้ไหม ฉันพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่จับจังหวะไม่ได้ไม่ต่างจากหม่อนสักเท่าไหร่ แกหมายความว่ายังไงวะ หม่อนผละฉันออกจากอ้อมอก ฉันเอามือเช็ดน้ำตาของตัวเองออกและพยายามรวบรวมสติไว้ ว่าไงแพร หม่อนถามต่อ ฉันรักแก ฉันตอบสั้นๆหม่อนได้แต่ทำหน้างง รักแกมานานตั้งแต่วันเข้าค่ายที่ต่างจังหวัด ฉันพูดต่อหม่อนทำหน้างงกว่าเดิม ที่ฉันไม่เคยมีใครเพราะฉันรักแก ที่ฉันไม่เคยคบใครเพราะฉันรอแกแกคนเดียวหม่อน ฉันบอกความรู้สึกที่เก็บไว้มานานกับเพื่อนสนิท แล้วแกกับนานนท์ หม่อนทำท่าทางสงสัยนานนท์มันเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องฉันเอง ฉันตัดสินใจมาสักพักว่าจะบอกความรู้สึกกับแกแต่ฉันก็ไม่กล้า ฉันอยากรู้ว่าแกคิดยังไงกับฉัน ถ้าแกไม่คิดอะไรฉันก็จะเป็นเพื่อนแกต่อไป และฉันคงเปิดใจให้ใครสักคนจริงๆจังๆ แต่ถ้าแกคิดเหมือนกัน ฉันเงียบ ทั้งหมดเป็นแผนของแก หม่อนถามต่อ แต่ไอชาคริตอะไม่ได้อยู่ในแผนนะ ฉันตอบยิ้มยิ้ม ไอ้แพรไอ้บ้าแกเล่นอะไรของแกถ้าฉันไม่สารภาพรักแกขึ้นมา แกจะทำยังไงแกก็จะคบกับนานนท์งั้นสินะ ไอ้บ้าไอ้แพรบ้า มันงอแงด่าฉันไม่หยุด ฉันรู้ว่ายังไงแกก็คิดเหมือนกันกับฉัน ฉันยิ้มกว้าง ไอ้เพื่อนเลว หม่อนเช็ดน้ำตาและยิ้มตอบ หม่อน เป็นแฟนกันนะ ฉันไม่อยากให้มันเป็นแค่ข่าวลือแล้วว่ะ ฉันถามหม่อนไปตามตรง ไม่ยอมกลับมาเป็นเพื่อนแล้วนะ หม่อนตอบก่อนจะกอดฉันแน่น เรายืนกอดกันเป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้เป็นกอดที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้รับจากหม่อนมาเลย เราเป็นแฟนกันแล้วนะ